สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด และวิธีการใช้งานเบื้องต้นของแอปพลิเคชัน Zoom สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมประชุม อบรม หรือสัมมนาออนไลน์กับทีมงานนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom บนมือถือของเราให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ถ้ามือถือของเพื่อนๆเป็น Apple ก็ต้องไปที่ App Store แต่ถ้ามือถือของเพื่อนๆเป็น Android นะครับ ก็ไปที่ Play Store สำหรับตัวอย่างนี้มือถือเป็น iPhone เราไปที่ App Store ครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราพิมพ์ค้นหาตรงนี้ด้วยคำว่า Zoom นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ เราจะเห็น Zoom Cloud Meeting อยู่ที่บรรทัดที่สามนะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมาดูนะครับ เราจะเห็นตรงนี้ครับ เราจะใช้แอปพลิเคชันนี้ Zoom Cloud Meeting ซึ่งมีไอคอนเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าและมีรูปกล้องวิดีโอสีขาวอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ทำการกด get นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปเลยสำหรับผมเนี่ยติดตั้งเข้าไปแล้วเรียบร้อยบนมือถือนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไอคอนที่เป็นโลโก้สีฟ้าๆมีกล้องสีขาวก็จะไปปรากฏอยู่บนหน้าจอของมือถือเพื่อนๆนะครับสำหรับวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากครับ เรากดไปที่ไอคอนนั้นเลยครับไอคอน zoom กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปแล้ว เรากด Join Meeting หรือเข้าร่วมการประชุมกดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเครื่องก็จะถาม Join Meeting ไอ ดี นะครับหรือรหัสเข้าห้อง ซึ่งผมก็จะส่งให้ในขณะที่เชิญเพื่อนๆเข้าประชุม พร้อมกับรหัสความปลอดภัยในการเข้าห้อง หรือที่เรียกว่า passcode ไปด้วยนะครับ และรหัสเข้าห้องของผมก็คือ ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดสี่ห้าห้าสี่ นะครับสำหรับชื่อตรงบรรทัดนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยใช้เม้งสุภกิจสำหรับเพื่อนๆเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยครับ เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เรากดจอยหรือกดเข้าร่วมนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าร่วมรอสักครู่นะครับ เครื่องก็จะถามรหัสความปลอดภัยในการเข้าห้อง หรือที่เรียกว่า Meeting Passcode ที่ผมได้ส่งไปพร้อมกับรหัสห้องประชุมนะครับ หลังจากกดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กด continue เพื่อเข้าห้องสัมมนาหรือเข้าห้องประชุมนะครับ จากนั้นเราก็กดที่ Wi-Fi or Cellular Data นะครับ เพื่อเข้าร่วมประชุมเรียบร้อยครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็แสดงว่าเราได้เข้าร่วมในห้องประชุมเรียบร้อยแล้ว ดูได้จากชื่อของเรานะครับ ในชื่อของผู้เข้าร่วมประชุมก็จะมีชื่อเม้งสุภกิจนะครับ และก็ชื่อของ host ซึ่งเป็นผู้ที่ดำเนินรายการการประชุมอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นของแอปพลิเคชัน Zoom นำมาฝากกับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ